ภารกิจสะสมสแตมป์คิตตี้ในไทย ชาวต่างชาติถึงกับยกให้เป็นงานประจำ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai to World ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวสนุกๆ ที่อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวต่างชาติคนหนึ่งที่มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และได้พบกับความท้าทายครั้งใหม่ในชีวิตที่นี่ รับรองว่าฟังแล้วต้องอมยิ้มตามกันไปแน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ ที่หลายคนอาจจะเคยประสบมาแล้ว และอยากรู้ไหมคะว่า ชาวต่างชาติเขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้
Three, two, one.
เรื่องราวในวันนี้มาจากโพสต์ TikTok ของคุณแอนนาลุยส์0909 ค่ะ เธอเป็นชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย และได้สร้างความฮือฮาด้วยวิดีโอสุดน่ารัก ที่เธอกระโดดโลดเต้นอย่างดีใจ พร้อมโชว์สมุดสะสมสแตมป์คิตตี้ของเซเว่นสองเล่ม ที่เธอสะสมจนครบเรียบร้อยแล้ว ในวิดีโอ คุณแอนนาลุยส์0909 ได้แปะตัวหนังสือว่า ถึงเวลาแลกสแตมป์คิตตี้เซเว่นแล้ว จะแลกอะไรดีนะ และในคำบรรยายใต้คลิป เธอก็ได้ระบายความในใจออกมาว่า ถึงเวลาแล้ว ได้เวลาไปแลกสแตมป์คิตตี้เป็นของพรีเมียมที่เซเว่นแล้ว การสะสมพวกมันเหมือนเป็นงานประจำไปแล้ว ทุ่มเทอย่างหนัก มีวินัย และช็อกโกแลตลาวาเค้กอีกมากมาย ขอโทษนะ ไม่ขอโทษหรอก เห็นไหมคะว่าการสะสมสแตมป์เซเว่นโดยเฉพาะสแตมป์คิตตี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนไทยแล้วค่ะ แต่กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับสากลไปแล้ว ขนาดชาวต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทย ยังอดใจไม่ไหวต้องร่วมภารกิจนี้ด้วย และดูเหมือนว่าการสะสมสแตมป์จนครบ 2 เล่มของคุณแอนนาลุยส์0909 จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตการอยู่เมืองไทยของเธอเลยทีเดียว น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นความทุ่มเทของคุณแอนนาลุยส์0909 ในการสะสมสแตมป์คิตตี้กันไปแล้ว เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนอื่นๆ ที่มีต่อคลิปนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ในช่วงเปิดโลกคอมเมนต์
คุณ DJ PPREV @reviewshop ได้กล่าวว่า OMG มากกว่าฉันอีกนะ คุณเล็กมนตรีได้กล่าวว่า ภรรยาผมก็เป็นแบบนี้เลยครับ ทุกครั้งที่กลับมาจากเซเว่นจะต้องมาโชว์สแตมป์ที่ได้มาใหม่ บอกว่าเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ผมว่ามันก็น่ารักดีนะครับ ที่เซเว่นสามารถสร้างความสุขแบบนี้ให้กับผู้คนได้ คุณโดมิเฮะได้กล่าวว่า โอ้โห เข้าใจเลยค่ะ ฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โดนสแตมป์คิตตี้ตกเหมือนกัน สะสมจนตอนนี้เต็มไปหมดแล้ว ไม่รู้จะเอาไปแลกอะไรดีเลยค่ะ รู้สึกเหมือนเป็นงานอดิเรกหลักไปแล้วจริงๆ คุณโจได้กล่าวว่า คุณดูมีความสุขมากเลย คุณแกรนมาเจได้กล่าวว่า หมอน Hello Kitty น่ารักมาก คุณบูบาสทราเวลส์ได้กล่าวว่า คุณใช้แยกใบกันได้ ไม่จำเป็นต้องเติมเต็มทั้งการ์ด คุณลินอนาปัสได้กล่าวว่า ตอนนี้คุณคือคนไทยแล้ว คุณบลิสฮอตได้กล่าวว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนที่มาอยู่เมืองไทยจริง ๆ ครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่สะสมหรอก แต่พอเห็นของพรีเมียมแล้วมันอดใจไม่ไหวจริง ๆ สุดท้ายก็ต้องยอมทุ่มซื้อขนมปังกับกาแฟเซเว่นทุกวันเพื่อสแตมป์นี่แหละครับ คุณนินาได้กล่าวว่า สุดยอดไปเลยค่ะ ฉันยังสะสมได้ไม่ครบเลย คุณอนาลูอี0909 เก่งมากๆเลยค่ะ สงสัยต้องกินช็อกโกแลตลาวาเค้กตามคุณบ้างแล้ว จะได้มีกำลังใจสะสมต่อ ฮ่าฮ่าคุณร็อกซี่ได้กล่าวว่า คุณเอาไปแลกเป็นอะไรหรอ คุณจูมพีเจได้กล่าวว่า ผมเคยคิดว่าตัวเองเป็นคนเดียวที่บ้าสะสมสแตมป์พวกนี้ ตอนนี้โล่งใจแล้วครับ ที่มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกหลายคน เห็นแล้วอยากกลับไปเมืองไทยตอนนี้เลย คิดถึงบรรยากาศการไปเซเว่นแล้วได้สแตมป์มากๆ คุณทิชา LP ได้กล่าวว่า รอดูเลยว่าคุณจะได้อะไรบ้าง คุณ OUEE ได้กล่าวว่า ใช่เลย ยินดีด้วย แนะนำแก้วนี้นะ เป็นเซรามิกทั้งแก้วทั้งฝา ดีมาก คุณทันวงทัศรีได้กล่าวว่า ว้าว ภารกิจของคุณสำเร็จแล้ว คุณทีทีได้กล่าวว่า คุณเป็นคนที่น่ารักที่สุดในประเทศไทยเลย
คุณณภัสดรไทยได้กล่าวว่า รอสะสมทีมใหม่ปีหน้าเลย คุณโสปิดาฟอนได้กล่าวว่า นี่แหละเสน่ห์ของเซเว่นไทย ไม่ใช่แค่สะดวกซื้อ แต่ยังเป็นแหล่งรวมของพรีเมียมที่ทำให้ชาวต่างชาติอย่างเราตื่นเต้นได้เสมอ ผมจำได้ว่าตอนแลกของครั้งแรกนี่รู้สึกเหมือนได้สมบัติเลยครับ คุณกัญญนีกีรัตวาได้กล่าวว่า ดีมากเลย คุณเก็บเงินได้เยอะมาก คุณเจน่าได้กล่าวว่า กระเป๋าน่ารักของฉัน คุณ OG Gen X ได้กล่าวว่า เอาของที่ได้มาให้ดูหน่อย คุณ Settle 101 ได้กล่าวว่า ตอนแรกฉันนึกว่าคุณกรี๊ดเสียงดังที่สุดในคลิป คุณ Passion Fruit ได้กล่าวว่า ฉันเห็นด้วยกับที่คุณอนาลุย0909 บอกเลยค่ะ ว่ามันเหมือนเป็นงานประจำจริง ๆ ตอนที่สแตมป์ออกมาใหม่ๆ ฉันพยายามไปซื้อของที่ได้สแตมป์เยอะๆ เพื่อให้ได้ครบเร็วที่สุด สนุกมากๆเลยค่ะ คุณดรีมได้กล่าวว่า ฮ่าฮ่าขอให้สนุกกับการช็อปเซเว่นนะ คุณณัฐวุฒินาได้กล่าวว่า OMG คุณได้ทั้งหมดนี้มาได้ยังไง อยากได้บ้าง
คุณ Amanda and Her Things ได้กล่าวว่า เค้กลาวาช็อกโกแลตคือที่สุด คุณสวานนี่ได้กล่าวว่า อย่าลืมแลกก่อน 15 ทคนะ เดี๋ยวหมดอายุ คุณ SS Cat 601 ได้กล่าวว่า ฮ่าฮ่ายินดีด้วย คริสต์มาสมาไว้สำหรับคุณ คุณเจิ้งหน่ายซิน ซื่อวอเตอร์ไทหยาง ได้กล่าวว่า ฉันไม่เคยสะสมสแตมป์คิตตี้ได้เยอะแบบคุณเลย ปีหน้ามาเก็บด้วยกันนะ คุณโกไฮจีน ได้กล่าวว่า โอ้ สแตมป์เยอะมาก7-Eleven รักคุณแน่ คุณเจนจินตาอุทัยได้กล่าวว่า OMT สุดยอดมาก ฉันไม่เคยสะสมจบสักใบเลย คุณจะแลกเป็นอะไรล่ะ คุณไอรีได้กล่าวว่า นี่คือภาพสะท้อนของการใช้ชีวิตในไทยของฉันเลยค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาติดการสะสมสแตมป์แต่พอได้ลองแล้วมันหยุดไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าจะแลกอะไรดี เหมือนคุณอนาลุย 0909 เลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ได้ฟังความคิดเห็นจากชาวต่างชาติแล้ว บางคนก็น่ารัก บางคนก็ตลก บางคนก็อินกับการสะสมสแตมป์ไม่แพ้คนไทยเลยใช่ไหมคะ เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ว่าจะมาจากประเทศไหน ความสุขเล็กๆ น้อยๆ จากการสะสมสแตมป์เพื่อแลกของพรีเมียมจากเซเว่นก็เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงทุกคนเข้าไว้ด้วยกันได้จริง ๆ ค่ะ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ที่วัฒนธรรมการซื้อขายของไทย สามารถสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับชาวต่างชาติที่มาเยือนได้ค่ะ ถ้าใครเคยมีประสบการณ์น่ารักน่ารักหรือเรื่องราวตลกๆ เกี่ยวกับการสะสมสแตมป์เซเว่นหรือของพรีเมียมอื่น ๆ ที่ทำให้คุณประทับใจ ก็อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เราอยากจะอ่านทุกเรื่องราวเลยค่ะสำหรับวันนี้ Thai to World ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับเรื่องราวที่เรานำมาแบ่งปันในวันนี้ค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสนุกๆ ที่จะพาคุณไปเปิดโลกกว้างจากมุมมองชาวต่างชาติแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai to World และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ